อะไรขนาดนั้นผลงานหน้าจอเป็นไงบ้าง
หมายถึงอะไรฮะ ก็ตอนนี้ก็มีถ่ายละครครับผมแล้วก็ซีรีส์ฮะ
โอ้โห ซีรีส์เรื่องอะไร
เรื่อง อากงจ๋าฟ้าไม่รู้ครับช่องสามครับผมเร็วๆนี้ฮะ
เล่นได้รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นชื่อฟอร์ดครับในเรื่อง ก็จะมีแบบ
อืม
เด็กๆทั้งนั้นเลยมีแบบว่าคู่น้องไอติมปันๆนะครับแล้วก็มี แต่ผมอาจจะเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ชอบแอบชอบเด็กอะไรเงี้ยใช่ใช่
โอ้ย จริงเปล่า
<laughs> ใช่ครับผม
ล่าสุดเห็นไปออกรายการอะไรมา
อ๋อรู้ไหมไฮโสดฮะ
คนเกลียวกราวกันทั้งเมืองแบบไอ้ยคนนี้หล่อมากใคร
<laughs> โอ้ขอบคุณครับ
ทุกคนจำกันได้ดี
ใช่รู้ไหมคนโสดเผื่อคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนยังไม่ดูไปดูได้นะครับ EP 36นะฮะเหินฟ้านะครับ
คู่กับใคร
ต้องไปดูในรายการครับผม
ได้ข่าวว่ามันมีช็อตนี้ด้วยนะที่หันมาแล้วร้องเพลง ขอสักท่อนใช่ไหมท่อนนั้น
<laughs> พี่ดูด้วยเหรอ
เฮ้ยเราเป็น FC เรา
เดี๋ยวรอฟังดีกว่ารอฟังดีกว่า
จริงเหรอ
วันนี้ดีใจมากเพราะว่าน้องๆแบบเก่งมากเมื่อกี้อยู่หลังเวทีคือแบบ เดี๋ยวนี้เด็กตัวเล็กเล็กนิดเดียวแต่แบบเล่นดนตรีเก่งมากครับต้องขอบคุณโรงเรียนเลย
วันนี้ก็ขอบคุณครูเหินมากเลยอุตส่าห์สละเวลานะคะมาร่วมแจมวันนี้นะคะอยากจะแนะนำนะคะนักเรียนทุกท่านนะคะน่ารักมากๆน้องลูกแก้วถอดแมสหน่อยไหมคะเวลา
สุดยอด ยินดีครับยินดี ใช่ครับผม เอาลูกแก้วครับคนไหนครับอ๋อ้
น้องลูกแก ว น้องลูกแก้วนี่เอากีตาร์มาเอง
อ๋อกีตาร์ของน้องเอง
เป็นกีตาร์ที่ของคุณพ่อเป็นกีตาร์ที่รักมากๆวันนี้
อ๋อของคุณพ่อด้วยครับ
ใช่เจ๋งมากแล้วก็น้องเซินสวัสดีครับน้องเซินถอดแมสไหมลูกเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะได้หล่อๆเนาะ
โชว์ความหล่อหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยไหมคะ
สุดยอด
คุณครูคะคุณครูบอกไม่โชว์นะคะน้องลูกแก้วถอดแมสหน่อยไหมลูก เขินเหรอ
น้องกลัวโควิดฮะ
ไม่มีแล้ว
<laughs> อ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวครูเหินจะช่วยร้องด้วย
ได้ครับผมเพราะว่า
อันนี้นี่มันเป็นวงดนตรีเลยนะเนี่ย
ใช่เป็นวงเลยพี่คือน้องๆเขาแบบว่า เล่นเพลงนี้กันแน่นมากแล้วผมตอนแรกไม่รู้จักเออไม่เคยฝึกเพลงนี้จริงจังอะไรเงี้ยก็มีเวลาฟังวันสองวันแต่ว่าก็อยากร้องเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปิดเพลงนะครับจะได้แบบว่า
ครับ ไม่นี่เพราะว่าได้ยินน้องๆพูดหรือเปล่าว่าเอ๊ะครับ
ไม่ได้เล่นกันแน่นมาก สืบเนื่องมาจากว่าจริงๆแล้ว วงเนี้ยครับคือวงนักเรียนกีตาร์ของผม เราเริ่มตั้งใจว่าจะเล่นกีตาร์ตีคอร์ดแล้วก็ครูเหินมาร้องเพลง ตอนที่เราซ้อมกันอยู่ในห้อง เนื่องจากมีนักเรียนกลองคนนี้เขาสนใจเขาอยากแจมด้วย
ว้าว
นักเรียนเปียโนคนนี้เขาชอบเพลงที่เราจะกำลังจะเล่นนะครับ แล้วก็มาขอเล่นด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวขอทราบชื่อบทเพลงได้ไหมคะ
แล้วก็มือกลอง คนนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ ก็แบบว่าตอนท้ายมันมีเดี๋ยวผมเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นครับ
ใช่ เพราะดูจากแบบสคริปต์อะมันไม่มี
มี story อะไรครับ
เพลงอะไรครูปุ๊ก
ชื่อเพลงไม่ต่างกัน
ชื่อเพลงไม่ต่างกัน
อ๋อเรื่องของเพลงนี้คือ เป็นเพลงในบทเรียนที่
ในภาพยนตร์ด้วยอ่ะขอเล่า
แบบฝึกหัด อ่าฮะ แล้วก็เป็นเพลงที่แบบใช้คอร์ดการเล่นกีตาร์ง่าย
ง่ายสุดสี่คอร์ดมีคอร์ดอะไรบ้างครูปุ๊ก
ๆ G A minor C แล้วก็ G เพียงแต่ว่า
ฉันได้สี่คอร์ดเนี้ยแหละ
วิธีการเล่นกีตาร์ครับเขา ถ้าเกิดเราเรียนแต่คอร์ดเฉยๆมันก็จะไม่รู้สึกถึงบทเพลงก็เลยเอาเพลงมาประยุกต์ใช้กับการเล่นวันนี้ครับลองดูแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวครูหญิงขออีกนิดหนึ่งนะคะเพลงนี้นะคะอยู่ในภาพยนตร์ คิดถึงวิทยาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เคยดูกันใช่ไหมคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคุณครูนักเรียนซึ่ง ก็มีลูกศิษย์ครูหญิงและครูปุ๊กเนี่ยแหละ คุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูบอกว่าคุณแม่ชอบเลยอยากจะเอาเพลงนี้มาถ่ายทอดด้วยแล้วน้องเซินเป็นคนที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนพรหมลิขิตเนอะที่ทำให้ได้มาเจอกันเอาล่ะในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วได้เจอกันครบหมดแล้วอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
ใครสักคนถือให้ไหม
ผมก็ดูเนื้อเหมือนกันเนี่ย
อ่ะโอเค
<laughs> ขออนุญาตนะครับผม
งั้นเดี๋ยวเราปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาข้างหลังเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ร้องตามได้นะปรบมือตามได้นะคะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้ครับ ไป ขอเสียงสักหนึ่งทีได้ไหมครับให้น้องๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครั้งแรกของพวกเขา ปรบมือตามได้นะคะ
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันก็รู้สึก ไม่นานกันเข้าใจ ฉันหรอก ที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน เธอ ก็ทำให้ชื่นใจ
โอ้มั่วเลยใช่ไหม
ฉันไม่รู้หรอก แต่เธอก็รู้สึก
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผมไป
ไม่ต่างกัน
ใจ ฉัน
รอ สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้ ด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่าเราไม่ต่างกัน
ใจ ฉัน
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
โอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะชอบไหมคะโชว์นี้เป็นการผสมผสานกัน
สุดยอด
แบบ เหมือนอะไรนะคิดซิคิดซิ
คาปูชิโน่ปะเนี่ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงมันกลมกล่อมเหมือนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ ขอถามหน่อย มีบทเพลงอื่นอีกไหมคะ
อ๋อมีตอนท้ายใช่ไหม อ๋อมีตอนท้ายของคุณครูมีตอนท้ายของคุณครู
โอ้ โอเคงั้นแสดงว่าอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งกลับนะคะอยู่ให้กำลังใจกันก่อนเนาะโอเคสัญญากันแล้วอ่ะต่อไป เดี๋ยวเราจะมอบประกาศนียบัตรนะคะให้กับน้อง
ครูครับ น้องเซิร์นเขาขอแบบสักเพลงกับผมได้ไหม หรือว่า
ๆนี่มี request หน้าเวทีเดี๋ยวเฮ้ย เตะตัดขาก่อน <laughs> เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ น้องลูกแก้วนะคะ มา
สุดยอดเก่งทุกคนเลย
เก่งนะ
ตัวแค่นี้เองเล่นกีตาร์ด้วยสุดยอด
เก่งจนเขินเลยอะ นี่ตีคอร์ด4คอร์ดยังหลงเลยอะ โห คุณแม่อยู่ไหนเดี๋ยวก่อนนะ คุณแม่นี่แบบว่าเป็นฝ่ายแบบ support cheer up ลูกแบบว่า แค่ลูกบอกว่าลูกอยากเล่นกีตาร์นะภูมิใจมากเลยไปถามพี่สาวดีกว่า
พี่สาว
ถามพี่สาวเป็นไงวันนี้เห็นน้องเราที่แบบว่ากังวลมาตลอดนู่นนี่นั่นเป็นไงบ้างวันนี้เราลุ้นไปกับน้องเห็นน้องแล้วเป็นไง
ก็ดีค่ะ
เอาที่เรารู้สึกว่ามันเกินคาดหวังของเราอ่ะมันเกินกว่าคำว่าดีมันเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งค่ะ
เจ๋งเจ๋ง
แค่นี้สั้นๆจะร้องไห้แล้วอ่ะ
จะร้องไห้แล้ว
จะร้องไห้แล้วอ่ะ เดี๋ยวขอถอดแมสนิดนึงนะคะน้องลูกแก้ว
โอเค เดี๋ยวมอบ เอ้สวยเลย
สวยน้องลูกแก้วเชิญ
อันนี้เป็นอะไรครับใบประกาศนียบัตร
เป็นใบประกาศนียบัตรนะคะว่าได้ผ่านการโชว์
อ๋อ
จากโรงเรียน OnStage นะคะซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ในระบบของกระทรวงศึกษาธิการนะคะอย่างเต็มรูปแบบเลย
โอเคครับ สุดยอดสุดยอด
โอ้ใจใจเย็นๆนะคะอยากได้บ้างใช่ไหมเราอ่ะ น้องหมีหวานนะคะเก่งมากเลย
พี่หวานครับผม
น้องหมีหวานอย่าเพิ่งไปไหนใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะมีโชว์กันด้วย มาน้องลูกแก้วนี่
สุดยอดครับ
แอบเชียร์มาตลอดเลยเพราะว่าเขาเนี่ยมุ่งมั่นมากครูกุ๊กชมตลอด ไม่เคยจับกีตาร์มาก่อนเพิ่งมาฝึก
โหเก่งนะครับเนี่ยแค่นี้
4 ครั้ง 4 ครั้ง
สี่ครั้งเล่นได้เลยครับ
แต่เล่นเหมือนคนที่ฝึกมาแล้ว6 เดือน
อ๋อ
เก่งมากมุ่งมั่นมาก
ผู้หญิงจริงๆมันจับคอร์ดยากนะเพราะว่ามัน
เขา ใช่
ไม่เหมือนผู้ชาย
มีอยู่วันหนึ่งเดินมาแบบว่าที่มือเนี่ยที่นิ้วเป็นรอยขีดๆคือแบบโหฝึกกีตาร์ขนาดนี้เลยเหรอเขาบอก ผู้หญิงไม่รู้อะไรหรอกน้ำร้อนลวก
เอ้ย
ไม่ใช่นะ
เกือบจะดีแล้ว
อ่ะ
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวเชิญพบกับโชว์ต่อไปนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับผมโชว์ต่อไปนะคะ